โอ้ เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้เล่างาน Grab ล่าสุด <laughs> ก็คิดค่ะว่างาน Grab ล่าสุดคืออันไหนคะ คือคลิปที่หนูเพิ่งลงไปใช่ไหมคะ
พระเจ้าองค์ใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
เก่งเกินต้าน
ล้ำกว่าใคร
ถ้าไม่ตายอาจารย์
เทพกว่าใคร
อะหืย
และเขาไม่ได้มาคนเดียว
เขาทั้งคู่จะมามอบความเฮงและนำคุณไปหาความโชคด
หนึ่งีกุมภาพันธ์นี้ รู้กัน
แต่ก่อนเราจะแบบว่ามากัน บี เอ็น เค ใช่ไหมคะ คราวนี้เราไม่ได้มีแค่ บี เอ็น เค เราดูนะว่าเราจะได้ร่วมกับใครนะคะ แบบว่าถ่ายร่วมกับใคร แล้วก็หนูจะเล่าให้ฟังว่าคลิปที่หนูลงไปอ่ะ ฮู้ ทุกคนมันยากมากเลย คือหนูเป็นคนแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าฟีลของคลิปนั้นนะเขาอยากให้เป็นแบบขรึมอะ ความจริงอะมัน มันยังไม่ได้ด้วยที่หนูลงไปอะ เขาคงอยากได้ขรึมกว่านี้แหละ แต่หนูไม่สามารถแล้ว แบบว่ามันถ่ายไปหลายอันแล้ว เขาคงเห็นว่า เออ ไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เลยคงตัดอันนั้นมา ความจริงมันต้องแบบ มันต้องแบบขรึมอะ แต่ว่าหนูว่าหนูขรึมแล้ว แต่พอภาพออกมาแล้วมันดูไม่ขรึมค่ะ แล้วแบบว่าไอ้ท่อนที่บอกว่าล้ำกว่าใครเทพกว่าใครใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบล้ำกว่าใคร มันต้องมีไดนามิก ล้ำกว่าใคร <laughs> พยายามแล้วอะไรเงี้ย แต่วันนั้นน่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ก็เลยได้มาแบบนั้นค่ะ เป็นคลิปที่เครียดมากเลยค่ะ เครียดจริงค่ะ อันแรกๆเลย อิสรภาพทางการกินนะคะ
ประกาศจากเนย บี เอ็น เค สี่สิบแปด จากนี้ไปอยากยำหมูยอไข่แดงเค็ม หมูยอเยอะๆปลาร้านัวๆต้องได้กิน ถึงจะหิวรอคิวนาน ร้านคนเยอะต้องได้กิน เราจะไม่กินตามใคร เราจะกินตามใจ มาคืนอิสรภาพให้การกินพร้อมกัน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮ้ย กินด้วย กินด้วย
อันนั้นคือถ่ายเดี่ยวนะคะ ความจริง ถ่ายเดี่ยวก่อนแล้วค่อยมานั่งรวมกันทีหลัง ไอ้ช็อตถ่ายเดี่ยวอะ หนูน่าจะเป็นคนแรก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะเป็นคนแรกที่ถ่าย มันจะมีสอง station คือถ่ายภาพนิ่งข้างบนกับถ่ายเป็นวิดีโอข้างล่างอะไรเงี้ย พอถ่ายเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ร้องไห้ แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้แบบงอแงนะ แต่เหมือนแบบ พอมัน พอมันแบบ มันแบบว่าฟีลมันแบบต้องมาอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนมันกดดัน แล้วก็กลัวว่าแบบจะได้ไหมนะ เราก็อยากให้งานออกมาดีๆใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็คือยืน ยืนดูอยู่อะไรเงี้ย เราก็คือแบบอยากให้งานออกมาดีๆ แล้วก็ทำ ทำ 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 ทำไปหลายเทคจนผ่าน พอผ่านปุ๊บ พอลูกค้าบอกว่าผ่านแล้ว ก็คือน้ำตาไหลเลยแบบไหลออกมาอัตโนมัติเลยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แต่ว่าเป็นปกติแล้วค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้งอแงหรืออะไร แต่ว่าเป็นแค่แบบฟีลที่เป็นคนน้ำตาไหลง่ายอยู่แล้ว ที่แบบเหมือนพอผ่านแล้วโล่งแล้วอะไรเงี้ย ก็น้ำตาไหลแม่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 เลยค่ะ ตลกมาก <coughs>